สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปร้านไทยกันนะคะ โอเคค่ะ โอเค โอเค คนเราจะพาไปร้านไทยกันนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าที่ร้านนะร้านไทยมีอะไรขายบ้างนะคะ จากบ้านตุ้มไปก็ประมาณสิบนาทีค่ะ ไม่ใช่ค่ะประมาณนี้ค่ะ ประมาณสิบนาที เราใกล้ถึงแล้วค่ะทุกคน อันนี้ทางไปนะคะ เราไปร้านไทยกันค่ะ ช่วงนี้นะคะ วันนี้วันแรกค่ะที่ ยู เค เขาไม่ต้องใส่หน้ากากแล้วค่ะ ไม่ต้องใส่ที่ปิดปากแล้ว แต่ว่าตุ้มก็ยังใส่อยู่ เพราะว่ากลัวเหมือนกันกลัวติดค่ะ ป้องกันตัวเองไว้ก่อน วันนี้ค่ะมองไปเนี่ยเห็นคนเดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะไม่ใส่ที่ปิดปากกันแล้ว แต่ว่าที่นี่ปกติแล้วเนี่ยค่ะ ก็เดินข้างนอกอย่างนี้เขาก็จะไม่ใส่กันนะคะ ที่ปิดปากเขาจะใส่เฉพาะในในร้านค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในห้างในช็อปประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าข้างนอกอย่างนี้เขาจะไม่ใส่ แต่วันนี้วันแรกค่ะ ทางรัฐบาลเขายกเลิกการใส่ที่ปิดปากแล้ว แต่ว่าใครอยากใส่อยู่ก็ใส่ได้ค่ะ
No.
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงร้านไทยกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปค่ะว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวขอใส่ที่ปิดปากก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Always forgetting stuff like that. Um, no, no, I took out that box. My box was this morning.
Oh, you came. Oh,
I came in this morning to get like some house stuff and that.
เห็นไหมคะทุกคน
No.
โอเคค่ะทุกคนเราไปร้านไทยมานะคะนี่ค่ะ ของที่ได้มาจากร้านไทยนะคะ ขนมไส้สับปะรดค่ะ นี่ อันนี้กินแล้ว ขนมเด็ก นี่ค่ะแฟนต้า น้ำเขียวน้ำแดง แฟนต้า วันนี้ซื้อไม่เยอะค่ะ แค่ไปซื้อของมาทำมัสมั่นเฉยๆ นี่ค่ะไวตามิลแฟนชอบทะชอบดื่มค่ะไวตามิล Your favorite right?
Yes, I love it.
Yes.
Yes.
แล้วก็นี่ค่ะ น้ำแกงมัสมั่นปรุงรส อันนี้อร่อยค่ะ แล้วก็ <coughs> ทำใส่ผสมกับเอ่อเครื่องแกงมัสมั่นค่ะ รสชาติอร่อยมาก confirm ค่ะ อร่อยจริง เราซื้อมาสองกล่องซื้อมาไว้ค่ะ แล้วก็นะคะนี่ก็เป็นเอ่อเครื่องแกงข้าวซอยค่ะ อยากกินข้าวซอย เดี๋ยวจะทำวันไหน วันไหนขยันจะทำข้าวซอย พริกแดงจะมาตำส้มตำค่ะ หมูยอค่ะ ไว้ใส่ส้มตำ แล้วก็ปลาหมึกแห้งค่ะ นี่ค่ะ หมดแล้ว หมดแล้วค่ะทุกคน ซื้อนิดเดียววันนี้ หมดแล้ว อันนี้อย่าแปลกใจนะคะ ถุง ถุงที่นี่ค่ะ เวลาเราไปร้านค้าไปช็อปเราต้องถือถุงไปด้วยค่ะ ไม่งั้นเราก็จะต้องซื้อถุงใหม่ ก็เลย นี่ค่ะ พกถุงไปด้วย ถุงใส่ของนะคะ วันนี้ตุ้มมาทำก๋วยเตี๋ยวค่ะ นี่มาดูเลย ตอนนี้กำลังเจียวกระเทียมนี่ค่ะน้ำซุป มาดูเลยค่ะนี่น้ำซุป ก๋วยเตี๋ยวหมูค่ะ กำลังต้มน้ำซุปอยู่ กำลังเดือดเลยค่ะ อันนี้ก็กระเทียมเจียว ทำแบบง่ายๆค่ะ เร็วๆ กระเทียมเจียวของเราค่ะทุกคน ค่ะ เดี๋ยวทุกคนมาเบิ่งนะคะ ตอนเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งกันนะคะ ตอนเสร็จแล้วหน้าตาสิเป็นจังได อันนี้เขาเจียวกระเทียมก่อนค่ะ สีเหลือง ก็มีกากหมูค่ะ ก็เลยซื้อมาก็เลยแบบเจียวกระเทียมอย่างเดียว อันนี้กระเทียมเจียวเขาก็เสร็จแล้วค่ะทุกคน ต่อไปเดี๋ยว โอเคอันนี้ โอเค นี่ค่ะเส้นของเรานะคะ นี่ค่ะเราได้เส้นเล็กมาจากร้านไทย วันนี้น่าจะอร่อยเพราะว่า หาซื้อยากมากเลยเนี่ย โอ้ โอ้ลูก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  เออเบบี มีคนมากวนค่ะ มีคนมากวนแม่ค่ะ หนูจะช่วยแม่ทำก๋วยเตี๋ยวเหรอคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะก่อนค่ะ สวัสดีค่ะก่อนลูก เอาเป็นสวัสดีค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ หนูทานข้าวแล้ว เหลือแต่พ่อกับแม่ยังไม่ได้ทานข้าวเลย หนูมาช่วยแม่ทำกับข้าวเหรอลูกฮะ เบาไทยเบาลาวด้วยค่ะพี่น้องผสมกันโทษทีค่ะ เดี๋ยวเสียภาษาอย่างดี ไทยกับเบาบ่ทอง บางเทื่อก็ลืมโตเบาไทยแน่เบาลาวแน่ นี่ค่ะน้ำซุปเข้า เดี๋ยวจะต้มอีกข้าวนึงก่อนค่ะ แต่แบบว่าให้น้ำซุปมันเข้มข้นกว่านี้ก่อน วันนี้เขามีลูกชิ้นปลาค่ะ มีเหลืออยู่ในตู้เย็นก็เลยว่าใส่ลูกชิ้นปลาดีแบบว่าจะซื้อลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นหมูมากอะเสียดายลูกชิ้นปลาอยู่ในตู้เย็นค่ะมันเหลือก็เลยต้องใส่ก่อน แล้วเขาก็มีหมูสับค่ะสิใส่หมูสับนำหมูสับลวกเอา ผักบุ้ง นี่ค่ะผักบุ้งเขาก็ซื้อมาจากร้านไทยเห็นป่ะค่ะ เดี๋ยวเขาสิมา เฮ็ดกันเลยค่ะเดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่ง อุ้มลูกไปนำเฮ็ดไปนำ ชีวิตคุณแม่อีแม่อีแม่ โทษด้วยค่ะเว้า คัดคัดมือใหม่ ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อค่ะ มือใหม่ค่ะมือใหม่ จังใดก็ฝาก ติดตามเด้อค่ะ บอกเลยค่ะพี่น้องเส้นนุ่มมาก เหมือนแบบว่าเส้นเล็กเส้นก๋วยเตี๋ยวบ้านเฮาก็เอิ้นเส้นก๋วยเตี๋ยวเนาะแต่ก็คือแบบว่าเออคนแบบ ไทยเลยก็คือแบบว่าเรียกว่าเส้นแบบเส้นเส้นเส้นเล็กเนาะค่ะ เส้นเล็กคือแบบว่านุ่มมากอะค่ะทุกคน ปรุงเสร็จแบบว่า ดูแบบว่า หนาทานมากค่ะแล้วตุ้มจะใส่ แล้วตุ้มจะใส่อันนี้ไปค่ะทุกคนเนื้อหมู เนื้อหมูสับ เดี๋ยวลวกก่อน เอาลวกเนื้อหมู ลวกหมูกันค่ะหมูสับโอเค you need uh meatball
I'm fine, thank you.
โอเค โอเคค่ะทุกคนนี่หมูสับค่ะเดี๋ยวลวกหมูสับก่อน ค่ะนี่ ต้นหอมผักชีค่ะ มีหยังก็ใส่ไปค่ะทุกคนเท่ากับมีแบบบ่ครบทุกอย่างนะคะ คือแบบใส่เท่าที่เฮาหาได้อะค่ะ แล้วก็ กระเทียมเจียวค่ะ โอเค แล้วก็พริกโอเค พริกไทยเพิ่งเพิ่งซื้อมาค่ะเดี๋ยวแกะก่อน พริกไทยค่ะพริกไทยป่น เอาแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาใส่น้ำซุปกันเลย หนาทานบ่ค่ะทุกคน มาเด้อค่ะกินก๋วยเตี๋ยวน้ำกัน ก๋วยเตี๋ยวหมู ค่ะกันไกร แป้ง ใส่น้ำอีกจักหน่อยก่อนค่ะตอนนี้แข็งแป้งค่ะ นี่ค่ะ น่าทานวะค่ะก๋วยเตี๋ยวหมูของเฮา โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปกินกันเลยนะคะ ก๋วยเตี๋ยว อันนี้ของตุ้มค่ะปรุงเรียบร้อยเบิ่งค่ะหน้าตาน่ากินบ่ค่ะมาเด้อกินนำกัน มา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  อืม อืม แซ่บ แซ่บอีหลีค่ะ เบิดตัวเลยนี่ แซ่บอีหลี เส้นนุ่มมากบอกเลยค่ะทุกคน เส้นเขานุ่มอีหลีค่ะ บ่ได้อหย่างนั้นเส้นนุ่มอีหลีค่ะทุกคน Very nice.
Yes, it is lovely flavour.
Noodle is really soft.
Mm.
แซ่บค่ะทุกคน เสียงคนลือของ เห็นบ่คะ คนลือของ พนักงานลือค่ะ สุดยอด แซ่บ I think the taste like I eat in Thailand.
Mm.
เหมือนกินก๋วยเตี๋ยวแถวบ้านนะคะ ก๋วยเตี๋ยวแบบเหมือนแถวบ้านเฮาแม่นบ่ค่ะ เราแบบว่าตามหมู่บ้านเนี่ยเขาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวขายอ่ะ รสชาติแบบนี้เลยค่ะทุกคน แซ่บอีหลี อันนี้บ่ได้ชมแต่ของเลยอีหลีแซ่บอีหลีค่ะ อยากให้มาชิมนำกัน ตะเกียบมันมึน
Oh, thank you, little one. Thank you. Very kind of you, little one. Thank you.
ขอเปลี่ยนใส่ส้อมนะคะตะเกียบมันมึนหมด
Mm. Mm-hmm.
หมูกับเปื่อยค่ะ
Mm-mm-mm.
น้ำข้าวควร เสียงคนกวนค่ะ Baby Hello
Mm.
Hello baby and daddy Hello สวัสดีค่ะก่อนลูก สวัสดีค่ะก่อน Baby สวัสดีค่ะ Daddy อร่อยไหม It's okay?
Mm.
How noodle soup is okay?
Mm, delicious, lovely. Yes, just just like Thailand.
Yes, I think so. Yeah.
Probably better.
Oh, really?
Mm, yes, yes.
Wow. สามีบอกว่าโอ้โหอร่อยกว่าบางร้านค่ะ Yeah.
Oh, careful, little one.
โอเค ไว้เจอกันค่ะทุกคน แล้วแล้วฝากเอ่อฝากฝากฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย